คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณปานิสราภูทองศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่พ่อถวิลภูทองญาติและเทวดาทั้งหลาย ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณปานิสราภูทองให้คุณนฤมลธรรมรักษ์พร้อมทั้งกับคุณพ่อถวิลภูทองญาติและเทวดาทั้งหลายจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของครอบครัวพงสุวรรณครอบครัวจันเพ็ง ครอบครัวปัทมสังร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เราก็เลือกเก็บเอาสิครับอันไหนผิดโยนทิ้งไปอันไหนถูกเก็บไว้ นั่นท่านจะเป็นผู้ที่แตกฉานในการฟัง เวลาฟังเนี่ยท่านจะไม่เชื่อทั้งหมดและจะรู้ว่าเขาพูดผิดตรงไหนรู้เลย ถูกตรงไหนก็รู้ ดังนั้นส่วนประกอบของร่างกายถอดออกให้ได้หมดแล้วใส่เป็นด้วยนะฮะ ใส่เป็นด้วย ส่วนประกอบของจิตใจมีอะไรบ้างจิตมีทั้งหมดแปดสิบเก้า จิตมีทั้งหมดแปดสิบเก้า จำให้ได้หมดแปดสิบเก้าเจตสิกมีเท่าไหร่มีห้าสิบสองจำให้หมดห้าสิบสอง แล้วก็มีสูตร เวลาจิตดวงนี้เกิดปุ๊บแล้วนี่มีเจตสิกสูตรชุดนี้ประกอบไปปุ๊บอาการมันจะเกิดขึ้นในเป็นอย่างไรมีบอกไว้เสร็จ บอกไว้เสร็จเลย เพราะฉะนั้นภาวะจิตใจของคนเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากจิตอย่างเดียวหรอกมันเหมือนแกงหม้อหนึ่ง แกงหม้อนี่ไม่ได้มีส่วนประกอบอย่างเดียวครับต้องหลายๆอย่างประชุมกัน แกงแตกต่างกันเพราะอะไร นี่ครับ แกงที่แตกต่างกันเพราะเครื่องปรุงต่างกันถูกต้องไหมครับ จิตใจของคนเราที่แตกต่างกันเพราะอะไร จิตใจของคนเราที่แตกต่างกันเพราะมีเจตสิกประกอบแตกต่างกัน ดังนั้นแกงมีเครื่องปรุงแตกต่างกันฉันใดจิตใจมีเครื่องปรุงก็แตกต่างกันฉันนั้น นั่นคนเรามีโอกาสจิตใจเดียวกันได้เหมือนกันได้เพราะมีเครื่องปรุงเหมือนกัน แล้วคนเราก็มีโอกาสผิดใจกันได้เพราะเครื่องปรุงมันไม่เหมือนกัน ถ้าเข้าใจระหว่างเครื่องปรุงจิตใจกับส่วนประกอบของร่างกายมันจบจริงๆครับธัมมะเนี่ยมันไม่ได้เหลือวิสัยมากมายเลย พระคุณเจ้าเรียนหนังสือเนี่ยทราบไหมครับหนังสือที่พระคุณเจ้าอ่านออกเนี่ยประกอบด้วยอะไร มีสระกับพยัญชนะ ถูกต้องไหมฮะ สระมีกี่ตัวครับ สระมีกี่ตัวครับ มีกี่ลูกมีกี่เสียงสระ นี่คือหลักภาษาไทย พยัญชนะมีกี่ตัว อ พอเราจำสระได้พยัญชนะได้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการผสมสิครับ ระหว่างสระกับพยัญชนะ เอาเอารอเรือ มาหนึ่งตัว มีสระคือไม้หันอากาศ ตามด้วยกอไก่อ่านว่ารักนี่ อักษรตัวเดียวอ่านรักไม่ได้ ต้องประชุมและปรุงแต่งกัน ระหว่างสระกับพยัญชนะ เอากอไก่มาหนึ่งตัวเติมสระอิเข้าไป ติดตามด้วยนอหนูอ่านว่ากิน ดังนั้นคำว่ากินนี่ต้องประกอบด้วยสระและพยัญชนะ นั่นจะออกเสียงคำว่ากินนี่ต้องมีเครื่องปรุงนะ คือสระกับพยัญชนะ เครื่องปรุงมันแตกต่างกันมันก็บังคับให้ออกเสียงแตกต่างกันเครื่องปรุงเหมือนกันมันก็ต้องออกเสียงเหมือนกัน ใจของคนเราก็เช่นเดียวกันแหละครับ ไอ้เครื่องปรุงมีสำคัญมากเลย นะเครื่องปรุงคืออะไรเจตสิกห้าสิบสองพระคุณเจ้าดูให้เข้าใจ เจตสิกห้าสิบสองนั่นแหละเครื่องปรุงจิตทำให้จิตมีความรู้สึกแตกต่างกัน ทำให้มีความรู้สึกแตกต่างกันนี่คือเครื่องปรุงจิตใจ ไอ้นั้นผมเขียนไว้เนี่ยเจตสิก ธรรมชาติที่ปรุงแต่งจิตและจิตธรรมชาติที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิต จำสูตรไปเลยจิตของคนเรามันจะเกิดโดยลำพังไม่ได้ พระคุณเจ้าลองสังเกตฮะสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้ มีไหมที่เกิดขึ้นโดยสิ่งเดียวไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยมีไหม ยกเว้นนิพพาน ลองหาดูสิครับเอาละปากกาหนึ่งด้าม มีอย่างเดียวได้ไหมครับ ปากกาหนึ่งด้ามนี่ถ้าหากว่าโดยสภาวะแล้วเนี่ยมีมหาภูตรูปสี่ นะแล้วมีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชะ ทั้งหมดนี่แปดรูป เนี่ย เวลาบัญญัติเรียกปากกาเวลาดูสภาวะประกอบด้วยรูปแปดรูปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถ้าพระคุณเจ้าจับอะไรขึ้นมาเห็นมันเป็นสภาวะได้เห็นเป็นบัญญัติได้นั่นคือการเรียนธรรมะแตกฉานแล้ว แต่ถ้าหยิบอะไรยังไม่รู้มันประกอบด้วยอะไร อันนี้เราเห็นได้ว่าแก้ว แล้วก็น้ำ ทั้งแก้วและน้ำเนี่ยมีส่วนประชุมกันเท่าไหร่แปดรูปอีกเหมือนกัน มหาภูตรูปสี่ และมีสีทำให้เกิดมองเห็นได้มีกลิ่นดมและมีกลิ่น มีรสเคี้ยวและออกรสมีโอชะ โอชะของมันนี่สามารถไปหล่อเลี้ยงร่างกายของสรรพสัตว์ได้ ฉะนั้นก้อนดินก้อนหนึ่งก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยบางทีมันมีโอชะหล่อเลี้ยงสัตว์บางประเภท มันบางทีมีโอชะหล่อเลี้ยง สัตว์บางประเภทได้บางประเภทไม่ได้ นี่ฮะ ทุกอย่างในโลกนี้จะมีสิ่งเดียวไม่ได้เลยไม่มีเลย หยิบอะไรขึ้นมาปลุกก็แล้วแต่มันต้องมีส่วนประชุมปรุงแต่งกัน นะฮะ ไมโครโฟนตัวนี้ก็มีส่วนประชุมปรุงแต่งกันมากมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ สภาวธรรมแล้วก็ ถ้าเราเรียนได้จบเข้าใจได้ดีนะแยกแยะกันได้ ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของธัมมะอย่างมากเลย บัญญัติธรรมกับปรมัตถธรรมปรมัตถธรรมมีแค่สี่นะฮะ ปรมัตถธรรมนี่มีแค่สี่ มีจิตมีเจตสิกมีรูปมีนิพพาน ส่วนประกอบในตัวเรามีสาม นิพพานไม่ได้มีอยู่ในตัวเรา ถ้าใครสอนว่านิพพานมีอยู่ในตัวเรานี่เองแล้วก็ขอให้เข้าใจว่านั่นพูดผิดแล้ว พูดผิดจำมาผิดเข้าใจผิด นิพพานไม่ได้มีอยู่ในตัวเรา เป็นธรรมภายนอก ในตัวเราเนี่ยมีสิ่งประชุมกันสามส่วน คือรูป ซึ่งเรียกกันว่ารูปกาย สองจิตสามเครื่องปรุงแต่งจิตคือเจตสิก นี่ครับ ขอให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจตรงส่วนตรงส่วนนี้ เป็นอันว่า สลายตนะ พอเข้าใจไหมครับ เป็นธรรมที่ละเอียดแต่ว่าอยากจะให้เข้าใจโดยสังเกตไปก่อนว่า มันมีภายในหกภายนอกหก เวลาไม่ทำกิจต่อเนื่องกันก็ไม่เรียกอายตนะถ้ามันต่อกันเมื่อไหร่ก็เรียกกันว่าอายตนะนั้นอายตนะมีในหกมีภายนอกหกในหกนอกหกรวมเป็นสิบสองก็เรียกว่าสลายตนะ นะครับสลายตนะตอนนี้ ระหว่างภายในกับภายนอกมันต่อกันปุ๊บแล้วนะฮะ ภายในกับภายนอกมันต่อกันได้ปุ๊บฐานที่ตรงนั้นเป็นฐานที่ตั้งที่อาศัยเกิดของ ผัสสะเจตสิกที่ทำกิจทำหน้าที่รับการกระทบกันระหว่างภายในกับภายนอก ผมบอกพระคุณเจ้าไว้ที่ที่ซื้อหนังสือปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทมาผมบอกถ้าอยากจะซื้อหนังสือหรือจะเข้าใจในเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็อย่าไปซื้อหนังสือคนที่ไม่แตกฉานอภิธรรมแต่ง หรือรวบรวม เพราะมักจะเอาความคิดของตนเองเนี่ยไปใส่บางทีก็ปรริญญาสูงๆนะฮะแต่ไม่แตกฉานในอรรถาธิบาย เอาพยัญชนะเป็นตัวตั้ง อธิบายคำว่าผัสสะเนี่ยผิดพลาดมามากเหลือเกินนะฮะ อธิบายได้ว่า สิ่งหนึ่งกระทบกับสิ่งหนึ่งเรียกว่าผัสสะ พุทโธ เอากันอย่างเงี้ยง่ายเหลือเกินเนี่ย ไอ้ข้างในข้างนอกกระทบกันเนี่ยเรียกว่าผัสสะ ไปอ่านได้เลยครับ มันจะผิดพลาดผมถึงบอกว่ามีส่วนที่เข้าใจผิดความหมายคำว่าผัสสะเยอะ คำว่าผัสสะเนี่ย เป็นชื่อของเจตสิกตัวหนึ่งเป็นนามธรรมครับ ทำกิจทำหน้าที่รับการกระทบ เพราะนั้นเมื่ออารมณ์ภายในกับภายนอกทำหน้าที่ต่อกันเนี่ย ไอ้ก่อนที่มันจะต่อกันเนี่ยผัสสะเจตสิกต้องทำหน้าที่รับการกระทบให้กับจิต อย่างเช่นจิตจะเห็นขึ้นมาได้เนี่ย แต่ผมเขียนวงกลมอยู่ขวามือล่างสุดเลยนะฮะผมเขียนวงกลมไว้ว่าจิต อาศัยเกิดที่จักขุประสาท นะฮะ แล้วจักขุประสาทเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ต่อกันกับรูปารมณ์ เมื่อจิตเกิดที่จักขุประสาททำหน้าที่ต่อกันกับรูปารมณ์ จะทำให้เกิดผัสสะ มีผัสสะเจตสิกไปรับการกระทบอารมณ์ระหว่างอารมณ์กับ จักขุประสาท เพราะฉะนั้น ในจิตดวงหนึ่งถ้าไม่มีผัสสะเจตสิกทำหน้าที่รับกระทบอารมณ์ให้จิตไม่สามารถจะรู้อารมณ์ได้เลย เช่นจักขุวิญญาณจะทำหน้าที่เห็นเนี่ย จักขุวิญญาณที่ทำหน้าที่เห็นถ้าไม่มีผัสสะเจตสิกรับการกระทบอารมณ์ให้จักขุวิญญาณจะทำหน้าที่เห็นไม่ได้เลยครับขออภัยจักขุวิญญาณเนี่ย จักขุวิญญาณจะทำหน้าที่เห็นได้ต้องอาศัยผัสสะเจตสิกทำหน้าที่รับกระทบให้ ถ้าไม่มีผัสสะเจตสิกทำหน้าที่รับกระทบให้การเห็นเกิดไม่ได้นะครับ ผัสสะเจตสิกกระทบอะไร รับการกระทบกันระหว่างอารมณ์กับวัตถุคือจักขุประสาท นี่ครับ ขอให้พระคุณเจ้าได้เข้าใจว่าผัสสะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสิ่งหนึ่งกระทบกับอีกสิ่งหนึ่งแล้วเรียกผัสสะไม่ใช่ ธรรมชาติที่ชื่อว่าผัสสะนั้นเป็นตัวเจตสิกทำหน้าที่รับกระทบกันระหว่าง อารมณ์กับวัตถุคือจักขุประสาท ธรรมชาติที่ทำหน้าที่เห็นเนี่ย คือนามธรรม นามธรรมตัวนี้คือจิตชื่อว่าจักขุวิญญาณ แต่จักขุวิญญาณจะทำหน้าที่เห็นได้ต่อเมื่อมีผัสสะรับการกระทบอารมณ์ให้จึงเห็นได้การได้ยินก็เช่นเดียวกันนะครับ การได้ยินก็เช่นเดียวกัน โสตประสาทจะต้องมี โสตประสาทต้องทำหน้าที่ต่อกันกับเสียงได้ จึงเรียกกันว่าโสตายตนะ แล้วโสตประสาทนั้นต้องเป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของจิต จิตที่จะมาเกิดที่โสตประสาทนี่เรียกกันว่าโสตวิญญาณ โสตวิญญาณจะทำหน้าที่ได้ยินเสียงได้ก็ต่อเมื่อมีผัสสะรับการกระทบระหว่างเสียงกับโสตประสาท เสียงก็เดินทางมากระทบกับโสตประสาทผัสสะเจตสิกรับการกระทบระหว่างเสียงกับโสตประสาทจิตได้ยินจึงเกิดได้นี่พระคุณเจ้า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ การได้ยินจึงเกิด ถ้าไม่มีผัสสะเจตสิกรับการกระทบเสียงระหว่างเสียงกับโสตประสาท การได้ยินเกิดไม่ได้เลย เห็นไหมครับเงื่อนไขของการเห็นการได้ยินเนี่ยมันจะต้องมี ธรรมชาติประกอบปรุงแต่งกันหลายด้านทั้งรูปและก็ทั้งนาม ฉะนั้นว่าโดยว่าโดยปฏิจจสมุปบาทมันจะต้องมีอะไร ว่าโดยในแห่งปฏิจจปฏิจจสมุปบาทในขณะเห็นจะต้องมีหนึ่ง จักขุประสาท สองจักขุวิญญาณ สามมีรูปารมณ์ สี่มีผัสสะรับการกระทบรูปารมณ์ให้ ห้ามีโยนิโสมนสิการในขณะที่อารมณ์มาปรากฏโอ้นี่สั้นๆง่ายๆเลย แต่ถ้าหาปัจจัยโดยในแห่งปัฏฐาน ก็ต้องว่ากันละ ในขณะเห็นนั้นประกอบอะไรมีอะไรเป็นปัจจัย เหตุปัจจโยได้ไหมไม่ได้เพราะจิตเห็นไม่ประกอบด้วยเหตุนี่ฮะ อารมณปัจจโยได้ไหมได้ต้องมีอารมณ์เนี่ยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย ปัจจัยยี่สิบสี่เอามาสงเคราะห์ดูว่าในขณะเห็นนั้นได้ปัจจัยเท่าไหร่ นี่ถ้าหากว่าเราเรียนโดยในแห่งปัฏฐานก็จะต้องวิเคราะห์กันอย่างนี้แต่เราเรียนโดยในแห่งปฏิจจสมุปบาทก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าการเห็นครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่ามีใครมาดลบันดาลให้ ต้องมี ปสาทรูป ต้องมีจิต ต้องมีอารมณ์ ระหว่างจิตกับอารมณ์แล้วก็ วัตถุจะต้องทำหน้าที่เป็นอายตนะคือต่อให้แก่กันและกัน แล้วการทำหน้าที่เป็นอายตนะต่อให้กันและกันนั้นต้องต่อถูกกันไม่ใช่ต่อผิด อย่างเช่นจักขุวิญญาณเนี่ยจะไปได้ยินเสียงไม่ได้ จักขุวิญญาณจะไปทำหน้าที่ได้ยินเสียงที่หูไม่ได้ หรือโสตวิญญาณที่หูจะมาทำหน้าที่เห็นทางตาก็ไม่ได้ ไม่ได้ เขาจะต้องมีธาตุเดียวกันประชุมกันได้ที่ประชุมกันไม่ได้ก็รับกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากความละเอียดละออโดยสังเขปในเรื่องของผัสสะเป็นปัจจัย ค่ะ ในเรื่องของอายตนะ ระหว่างที่เราได้ศึกษามาถึง นามรูปเป็นปัจจัยแก่อายตนะถ้าไม่มีนามรูป การต่อกันก็มีไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีนามรูปคือไม่มีไม่มีกรรมชรูปไม่มีเจตสิกการต่ออารมณ์ก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เข้าใจไหมครับ การต่ออารมณ์จะเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องมีนามรูป ถ้ามีนามรูปเมื่อไรการต่ออารมณ์ก็เกิดขึ้นได้ เพราะนามได้แก่เจตสิก รูปคือกรรมชรูป แล้วก็ อารมณ์ภายนอกมีหก นะแล้วก็ ภายในก็มีหก ภายนอกหกภายในหก ต่อกันได้การเห็นเป็นเรื่องของ การต่อกันระหว่างอายตนะภายในกับภายนอก การได้ยินก็เป็นเรื่องการต่อกันอายตนะภายในกับภายนอก หรือจะพูดอีกในหนึ่งว่าการเห็นเป็นเรื่องของนามกับรูป การได้ยินก็เป็นเรื่องของนามกับรูป การรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสก็เป็นเรื่องของนามกับรูป การคิดการนึกเป็นเรื่องของนามกับรูปหรือเป็นอารมณ์ก็ได้ นี่ครับ ครับเป็นอันว่า ผมคิดว่าคงเข้าใจในส่วนนี้นะครับถ้าหากว่า ผมผมแทรกปัญหาเลยก็แล้วกันถามมาว่าถ้าจิตคิดไปจินตนาการไปเรื่อยๆว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้สิ่งนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นโดยที่จักขุโสตฆานะชิวหากายประสาทไม่ได้กระทบเลยแล้วจิตก็ไปตั้งมั่นอยู่ในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะเรียกว่าผัสสะได้ไหม เป็นคำถามที่ผมต้องบรรจุไว้ตอนบรรยายเลยเพราะเป็นคำถามเกี่ยวข้องกันกับเนื้อความที่กำลังพูดถึง ถูกต้องครับ มีผัสสะตลอดเวลาครับแต่ผัสสะตรงเนี้ย เป็นผัสสะที่เกิดทางมนายตนะ แต่ที่ผมบรรยายไปมันเป็นผัสสะที่เกิดทางจักขุประสาท ทางจักขุวิญญาณ เข้าใจไหมครับอันนั้นในขณะที่เห็นมีผัสสะรับกระทบรูปารมณ์ ในขณะที่ได้ยินมีผัสสะรับกระทบ เสียงเรียกกันว่าสัทธารมณ์ ในขณะที่ได้กลิ่นมีผัสสะรับกลิ่นรับกระทบกลิ่นถ้าผัสสะไม่รับกระทบกลิ่นจะรู้กลิ่นไม่ได้ ในขณะที่ ได้รับรสใส่อาหารเข้าไปปุ๊บมีผัสสะรับกระทบรส การรู้รสจึงเกิดขึ้น ในขณะที่มีสิ่งมาสัมผัสทางกายความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งก็มีผัสสะรับกระทบที่มาสัมผัสทางกายการรู้การกระทบจึงเกิดขึ้นต่อไปทางใจที่คำถาม คำถามนี่ถามถึงทางจิตใจในขณะที่หลับตาเสียหูก็ไม่มี ขอทายหูมีแต่ว่าไม่ได้ยินอะไรแต่ใจเนี่ยมันคิดอยู่กับเรื่องอะไรต่ออะไรตอนนี้มีผัสสะไม่มี ผัสสะตัวนี้เกิดขึ้นทางมโนวิญญาณคือจิตใจ จิตใจต้องไปกระทบกับอารมณ์จึงเกิดการรู้สิ่งนั้น และผัสสะที่เกิดขึ้นในทางจิตใจนี่กระทบได้ทั้งอารมณ์ที่เป็นอดีต กระทบได้ทั้งอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันกระทบได้ทั้งอารมณ์ที่เป็นอนาคตกระทบได้ทั้งอารมณ์ที่เป็นบัญญัติกระทบได้ทั้งที่เป็นอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ ผัสสะมีทั้งหมดตลอดเลยเรียกว่ารู้สิ่งไหนสิ่งนั้นมีผัสสะเกิดขึ้น รู้เรื่องอะไรเรื่องนั้นมีผัสสะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีผัสสะประชุมปรุงแต่งจิตการรู้เรื่องนั้น คิดเรื่องนั้นเข้าใจเรื่องนั้นจะเกิดไม่ได้เลย นี่ครับ เป็นคำถามที่ดีผมต้องบรรจุเข้าไว้แล้วก็ตอบเลยไม่ทราบว่าผู้ถามจะเข้าใจไหมครับ เข้าใจเอาละครับแปลว่า เรื่องผัสสะนี่ขาดไม่ได้ที่จริงเนี่ยในปฏิจจสมุปบาทพูดถึงเรื่องปัจจเรื่องผัสสะเพียงเพียงเพียงตัวเดียวนะครับ ที่จริงแล้วในจิตดวงหนึ่งเนี่ย จะต้องมีเจตสิกประกอบปรุงแต่งอย่างขาดไม่ได้เลยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดต้องเจ็ดดวง แต่ว่าในปฏิจจสมุปบาทพูดดวงเดียวเอาผัสสะตัวเดียว ที่จริงมีผัสสะก็ต้องมีเวทนามีสัญญามีเจตนามีเอกคตามีชีวิตินทรีย์มีมนสิการเจ็ดตัว เจ็ดตัวครับ อย่างน้อยนะเช่นการเห็นเนี่ย เห็นอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวข้องกับการคิดนะ เห็นอย่างเดียวเนี่ย แรกเห็นเนี่ยมีเจตสิกประกอบเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการเจ็ดตัว แล้วหลังจากเห็นอีกเยอะแยะเลยปรุง เพราะนั้นไอ้ที่เราคิดมากเนี่ยเพราะมันมีเครื่องปรุงมาก แรกเห็นเนี่ยมันมีตัวปรุงอยู่เจ็ดตัว แต่หลังจากเห็นแล้วไม่มีตัวปรุงอีกมากมายถ้าเป็นอกุศลโลภะเกิดขึ้นมีตัวปรุงถึงยี่สิบเอ็ด ในขณะจิตเดียว แต่ถ้าเป็นฝ่ายกุศล นะหลังจากเห็นมีตัวปรุงดังอย่างมากได้ถึงสามสิบแปด <laughs> นี่ครับเครื่องปรุงอะเครื่องปรุงจิตเนี่ย ฝ่ายบาปอย่างสูงสุดได้แค่ยี่สิบเอ็ด ไฟบุญอย่างสูงสุดมีเครื่องปรุงอย่างมากได้สามสิบแปด ยี่สิบเอ็ดมีอะไรบ้างสามสิบแปดมีอะไรบ้างเนี่ยน่าคุยน่าศึกษามากเลยทีเดียวครับ นะใครรู้พระอภิธรรมนี่เหมือนกันกับท่องเที่ยวไปในมหาสมุทร เพลิดเพลิน นะครับ พระอภิธรรมนี่เป็นธรรมะที่ ละเอียด ลาดลุ่มลึกนะฮะ มีทั้งลึกมีทั้งตื้น เป็นที่ท่องเที่ยวของปลาใหญ่ชั้นใดนะครับอภิธรรมก็เช่นเดียวกันเป็นที่ท่องเที่ยวของผู้มีปัญญา ยิ่งคิดมากยิ่งรู้มากยิ่งวิจัยมากยิ่งรู้มากยิ่งวิจารณ์มากยิ่งรู้มากอภิธรรม เช่นเดียวกันนะมหาสมุทรเนี่ย นะยิ่งแหวกว่ายไปมากก็ยิ่งลึกมากยิ่งไปได้มากยิ่งไกล อันนี้ก็เป็นข้ออุปมาเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เข้าใจเถอะครับว่า นะ อายตนะภายในภายนอกจะเกิดขึ้นได้นี่ต้องหมายถึงมี นามมีรูปถ้าไม่มีนามมีรูปเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วเมื่อมีนามมีรูปแล้ว มันก็เป็น เหตุหรือเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะคือการกระทบกันระหว่าง อายตนะภายในกับภายนอก เมื่อมีอายตนะภายในภายนอกมันก็เป็นเหตุให้เกิดผัสสะ สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ถ้าไม่มีอายตนะภายในกับภายนอกผัสสะมันจะไปกระทบใครล่ะครับ แต่ถ้าภายในภายนอกมากระทบกันเมื่อไหร่ผัสสะมันเป็นตัวรับกระทบมีเมื่อนั้น ดังนั้นเมื่ออารมณ์ไม่เดินทางมากระทบ หรือจิตไม่ไปเกี่ยวข้องกันกับอารมณ์ผัสสะก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าจิตจะต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์ผัสสะจะต้องกระทบกับอารมณ์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจ ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นบัญญัติหรือเป็นปรมัตถ์ นี่ฮะต้องมีผัสสะ ผัสสะเป็นผู้นำ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดย ศรัทธาของคุณปานิสราภูทองศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับคุณพ่อทวินภูทองญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของครอบครัวพงศวรรณครอบครัวจันเพ็งครอบครัวปัทมสังร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณปานิสราภูทองคุณนฤมลธรรมลักษณ์คุณพ่อทวินภูทองญาติและเทวดาทั้งหลายและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย